ตัวอ่อยตัวอ่อย
นี่ครับ
อ่อยใกล้ๆแบบนี้โอ้
นี่ครับ
กินไหมเนี่ย
เรามาดู นะครับว่าโนใช้อะไรตกครับ
ขนมปังครับ
เอาครับขนมปังกับหลักแก๊สนะครับนายเอ็มโดนแล้วครับโอ้นายเอ็มโดนครับ
แล้ว
โดนแล้วครับ
ให้มันอ่อยไกล เฮ้ยพร้อมแล้ว
นายเอ็มโดนครับ หลอกร้องอีทอีทเลยครับ
อ๋อจริง
ยอดครับขนมปังครับ
ขนมปังครับ
นั่งทำเหยื่อกันแรมเดือนครับผม
<laughs>
เอาแล้ว
หลังไหมครับ
แรงมันดีชิบหาย
หันหน้าหน่อยหันหน้ามาดูกล้องหน่อยครับนายเอ็มครับเป็นไงอุ้ยขาด
มึงจะรีบไปไหนของมึง
เฮ้ย
ไอ้น้าโอ๊ตโอ้ย
ขาด เอานาโอกระโดนครับ
หน้าหลง
นี่ครับ
โยน
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
โอ้ยไปไหนวะ
เรียกเอาบ้างไป
ผิดทาง โอ้ย
เอาหลุดดิครับ
รีบเหรอ
เดี๋ยวกูมารอกูก่อน
เรือจะขยับออกอีกแล้วนะครับ
มีเวลาสนุกอีก5 นาทีครับอันนี้ขาดครับ
ถึงอ่ะ
ขาดครับ
เดี๋ยวรู้
ขาด เพราะผมมัด อันนี้แล้วก็ผมเอาผมมามัดไว้นี่
นาร่าว่าไงครับนาร่าครับ
ผมทำสายสองเส้นไง
ไปอยู่ครับ ยังไม่กินเลยครับ
นั่นหนึ่งครับ
เรือมันออกครับตีไม่ถึง
เรือมันออกโอเคครับเดี๋ยวหยุดก่อนครับ
เอา
เอา
กินตั้งนานแล้ว
ของผม
นาร่าโดนครับ
มันอมเข้าไปเลย
อะไรวะ โอ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้กินดีเว้ย ของน่าจะได้แล้วของน่าชัวร์ของน่าจะได้
มานี่มานี่
โอ้ยเรือมันแรงดีแรงครับ
แม่งแรงอ่ะเมื่อกี้แม่งแรงจริง
กินตั้งนานแล้วอ่ะ
ของเรามันนิ่งกันอยู่เนี่ย
เพราะหนึ่งอยู่ไหนอยู่นี่ป่ะก้อนขาวๆนี่ป่ะ
ถ้าเกิดกินตั้งนานแล้วมันน่าจะเข้าคอนะ
ผมดูว่ามันไอ้นี่ตั้งนานแล้วมัน
ของมันขาดเลย
ออกมาละผมเนี่ย
มันลอย
นี่ขนมปังแก้คันครับ
ตรงไหน
ต้องแก้กัน
ความแก้กัน
แต่ เอ็มดูหน้ากล้องดิหมัววะ
กินเลยวะเฮ้ย
ไม่มัวไม่มัว
นี่แล้วนี่เอา แน่วะ
สับไหมสับไหม สับดีดิ
อันนี้ตัวเล็ก
นะครับ
เอ้าไปแล้ว
เดี๋ยว
สวิงไม่ช้อนเลย
สวิงอยู่ไหนอยู่บน
ไหนนี่ครับ
เล่นสายผมมาแล้ว
โหสับเลย โหดร้าย
ตัวแค่นี้สับมันโดนไหมเนี่ย
ตัวแค่นี้ยกขึ้นเลย
เดี๋ยวก่อน
แล้วระวังนะมันไอ้นั่นนะมันไอ้
ครับนี่ครับ
มันแสบมันปวด
ผมว่ายกขึ้นมาเลยดีกว่าง่ายเลย
กึก
อุ้ยสาย
โอ้ย เนี่ย
สวยงามสวยงาม
ยกขึ้นมาเลยโอ้
ยกเลยยกเลยครับ
สายผมว่ามันจะขาดยกเอ็ม
ไม่เข้าไม่เข้า
ยก
มันมีเกล็ด
มันไม่เข้าสาย
ไม่เข้า
บอกให้ยกเข้าสายก็ขึ้นมาแล้ว
มาไม่ขึ้น
จริงๆอ่ะ
สาย
เอาด้ามมาตีหัวแม่งเลย
เห็นไหมเนี่ยสาย
แม่งไม่เข้า
โอ้โหเอ็มเอ้ย
โอเคครับ
เห็น
แล้ว
ไหนนี่ครับ ไหนครับ
เป็นอะไรนะ
ขนมปังแก้
สร้อยนกเขา
ไม่สงสารสายผมหน่อยครับกลางเลยครับ
โอ้ ขี้แตกเลยอะดู
นกเขานกเขา
ระวังขี้มันนะปวดนะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก็
โอเคครับ
ปลาอะไรไม่รู้เขาเรียกนกเขา